มังคลสุตตัง ยานิทะ ภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วา ยานิ วะ อันตะลิกเข สัพเพวะ ภูตา สุมาโตตาติ สัพเพทา สัพเพ เมตตัง กะโรธะ มานุสสิยา ปัจจายะ ทิวา สะระโต สะหะระติเย ปะริตะสะมะเก ละมะทา ภะมะกายัง กิญจิ วิตตัง อิทะวะ มะณิ ตะถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทเท รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขะยัง วิราคัง อะมะตัง ปะณีตัง ยะถะชะกา สาจะมุนี สะมาหิโต นะ เตนะ ธัมเมนะ สะมัตถิ เต สัมปิ ตา ปัสสะทา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โห เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวะกา เอเตสุ ทินนานิ มหาผะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สุปะยุตตา มะนะสา สะมะเหนะ มิกามิโน โคตะมะสาสะนัง ภูตานิ สะมาคะตานิ ภุมมานิ วา ยานิ วะ อันตะลิกเข ตะถาคะตัง เทวะมะนุสสาภุชิตัง สังฆัง นะมัสสาทะ สุวัตถิ โหตุ ยัสสานุภาวะโต ยักขะเม ปัตตะเสนิเป สะยัง หิ เทวา ภะยุญชันโต ระตินทิวา วัตสาวิกัตมิโต เอตัง สะติง อธิฏฐายะ พรัหมะเมตัง วิหะรามิ ธะมาหุ ทิฏฐิญจะ อนุปะกัมมะ สีละวา ทัสสะเนนะ สัมปันโน กาเมสุ วินะยะ เกหัง นะหิ จาตุ กัพพะสะยัง ปุนะเรตีติ สัพเพ สัตตา สัพเพ ปา สัพเพ ภูตา จะ เกวะลา สัพเพ ภัตรานิ ปัสสันตุ มา กิญจิ ปาปะมาคะมะ อัปปะมาโท พุทโธ อัปปะ
เอาอ่านเอาเฉพาะเป็นของตางวันขันอย่างนั้น นั่นปล่อยอ่านตางหลัง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลา 9 นาทีปลายแล้ว แต่ก็จบรายการข้อที่ 1 ไว้ แต่กลัวมันโตตั้งไรเนาะ
นักธรรมบาลี วัดเกตโพธิ์ ภูเก็ต เมืองไทย เป็นครูสอนโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดสวนดอก เจียงใหม่ เมืองไทย เป็นครูสอนนักธรรมบาลี วัดสวนดอก เจียงใหม่ เมืองไทย เป็นครูสอนนักธรรมวัดตากระดาษ เจียงใหม่ เมืองไทย เป็นครูสอนศีลธรรมในโรงเรียนวัดบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เมืองไทย เป็นครูส สอนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดหงส์ เมืองเชียงตุง แต่งตั้งชุมนุม
1323 ထိုင်းနိုင်ငံ ဘန်ကောက်မြို့ အင်္ဂလိပ်ကျောင်းတိုက်၌
1344 กูขา เลินเปียดพอดีไล่จำเลินกูดีขึ้นไล่ 8 ค่ำ วันอาทิตย์ พำไลเป็นเก้าลูกวัน วันกายันมันเพนเก่าคานเจ้าเกิดพบยา วันที่ 30 ตันแห่งนี้มาหาเงินไขจา ปี 1982 นั้น พอดีเกิดที่เจียงตุงนี้ จื่อป้อนามมีปิตาปอนดีแล ถึงธรรมกำอ่านกำสอนลายนำกำสอนผู้อันอัน พึกอ่านหมอปอไหล ถึงเมื่ออายุได้มา 13 ปีปอดีแก่ จักไปเรียนต่อก็พังขอป้อแม่แก่ถึงแม่ตันเจ้าเขาห้ามป้องกัน ป้อแม่จาว่าเราจึกน้อยอาเอวไตลือ โอลุนเย็นมือต้องขี้เบามีข้อดูอยากใจเย็นเจ้า พระ ปายปัญญาจาแอวเอ็นจางรู้เอ็นดีตอนครูจบออกมาดูน้ำลาย จังขอบรรยายที่ปอดมัน
มีความปีติยินดี จอมจื่นยินดี ตี้ป้อแม่ออกศรัทธาทั้งหลาย ตี้ป้อแม่ออกศรัทธาทั้งหลาย ได้มาต้อนฮับ วันนี้มีข้อกำสามข้อ ใค่บอกกล่าวในป้อแม่ออกศรัทธาทั้งหลาย ข้อกำตี้หนึ่ง ขอยินดีขอบคุณกับโดยพระสังฆเจ้าทั้งหลาย หมายมีสมเด็จอาชญาธรรมพระเจ้า วัดหลวงเจียงยืน แปดเก้าแปดประธาน ว่าพระจินาสังฆเจ้าทั้งหลาย อันได้จัดเฮ็ดปางต้อนฮับ ตนโตผู้ข้าในวันมื้อนี้ ตึงพระคณะสังฆเจ้า พระกรรมการทั้งหลาย อันได้จ่วยกันเฮ็ดปางปอยประดับประดาสถานตี้ จัดรายการทุกสิ่งทุกอย่าง ขอสาธุอนุโมทนา ยินดีแต๊ๆ ข้า และดีกับโดยป้อแม่ออกศรัทธาทั้งหลาย สำหรับศรัทธาในวันมื้อนี้ เจ้าศรัทธาอันเป๋น 9 จัดปางปอยในวันมื้อนี้ ปอติ๊บก่อน
หมายมี ศรัทธา ဝၢၼ်ႈၸဵင်ငၢမ်း လွင်ႈတၢၼ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး ပေႃႈၸၢႆးၶမ်းသႂ် ၼၢင်းဢိၼ်ႇၵႅဝ်ႈ ဝၢၼ်ႈသၢမ်ပႅတ်ႇ လွင်ႈတၢၼ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး ပေႃႈၸၢႆးၶမ်းသႂ် ၼၢင်းဢိၼ်ႇ လွင်ႈတၢၼ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး ၶၼႃႉၼၵ်ႉသိုၵ်းသႃ မိူင်းၸဵင်တုင် လွင်ႈတၢၼ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး ၼၢင်းၶမ်းလႅင် လုၵ်ႈၸိုဝ်ႈ Dr. ၸၢႆးဝုၼ်းတိပ်ႉ ၼၢင်းၸၼ်တိပ်ႉ လၢၼ်ၸိုဝ်ႈ ၼၢင်းမူၺ်ၽွၼ်း ၼၢင်းၶွင်ၽွၼ်း လႅင်ၶွမ်ႇပိဝ်ႇတိူဝ်ႇ ဝၢၼ်ႈၸဵင်ငၢမ်း လွင်ႈတၢၼ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး ၼၢင်းၵဵင်ႇၶႆ လႄႈ လုၵ်ႈတဝ်ႈ လူင်လႅင်သၼ်သၢႆး ဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း လွင်ႈတၢၼ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး ၼၢင်းၵဵင်ႇၶႆ လႄႈ လုၵ်ႈတဝ်ႈ လူင်လႅင်သၼ်သၢႆး ဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး ပေႃႈၸၢႆးၶုၼ်ၵႅဝ်ႈ ၼၢင်းဢွင်ႇပိၼ်း ၸႂ်ထုၼ်းၸီႇ ၼၢင်းဝုၼ်းပၼ်ႇ သူၼ်လူင် ၵုင်ႇၸွင် လွင်ႈတၢၼ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး ၼၢင်းၼူၼ်း လဝ ၼၢင်းသႅင်ၽွင်း လဝ သူၼ်လူင် လွင်ႈတၢၼ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး ပေႃႈၸၢႆးသၢင်ၵႅဝ်ႈ မိူင်းၼၢင်းပဵၼ်ၽူႈ သူၼ်လူင် လွင်ႈတၢၼ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး ၼၢင်းသၢဝ်ၶမ်းသႃ တႃႈၶီႈလဵၵ်း ဝၢၼ်ႈသၢႆမိူင်း လွင်ႈတၢၼ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး ပေႃႈႁူင်းၼၢင်းၶမ်းသႂ် ၼၢင်းၵိၼ်ၶမ်း ဝၢၼ်ႈသၢႆ လွင်ႈတၢၼ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး မႄႈထဝ်ႈၵွင်ၸၢင်ႇ လႄႈ ၼၢင်းၶမ်းၼူႉ ဝၢၼ်ႈသၢႆမိူင်း လွင်ႈတၢၼ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး ၸၢႆးဢိၼ်ႇၼၢင်းလႃႇ ဝၢၼ်ႈၼႃးသဵဝ် လွင်ႈတၢၼ်း 50,000 ၽႅဝ်။ မၢႆမီး သလႃးတင်းလၢႆ။
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ဢီႈမႄႈ ဢီႈမႄႈ ၶၢႆၶဝ်ႈၽိုၼ်း။ ဢူၺ်း လူင်းၽဵတ်ႉၼေႃႈ။ ဢဝ် လူင်းၶၢႆၶဝ်ႈၽိုၼ်းၼႆႉ ၶၢႆလီၼႆၼႆႉ။
ၶၢႆလီၼႃႇ
ၶၢႆလၢႆယၢင်ႇၵၼ်ၼေႃႈ။ ၶၢႆသင်ၵႆႉၵႆႉၼေႃႈ။ <laughs> မီးၶဝ်ႈၽိုၼ်းၶူဝ်ႈ လႄႈၵေႃႈ ယၢင်ႇၶဝ်ႈၽိုၼ်းၶၢဝ် ၶဝ်ႈၽိုၼ်းထူဝ်ႇ ၶဝ်ႈသႂ်ၼွႆႉ ၼႆႉ ၼႆႉ ၶဝ်ႈၽိုၼ်းၸိုၼ်း။ ဢၼ်ၼႆႉ တၢင်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉၶဝ်ႈၽိုၼ်းၸိုၼ်း။
ပိူၼ်ႈႁွင်ႉၼႆႉ
ဢဝ်ၶဝ်ႈၽိုၼ်းၸိုၼ်း မၼ်းၸိုၼ်းၼႃႇ။
ၼမ်ႉၸၢင်သႂ်ႇႁိုဝ် ဢၼ်တုၵ်ႉၵီႇၼႃႇ။
ใส่อะ ใส่อะ ယူႇယၢင်းႁွၵ်ႇၼေႃႈ ၶဝ်ႈၽိုၼ်းၼႆႉယူႇ။ ဢူဝ်ႈ บรรยากาศดีดี ၶဝ်ႈၽိုၼ်းယၢင်းႁွၵ်ႇ ယၢင်းႁွၵ်ႇ หรือယၢင်းႁူၵ်း ယၢင်းႁွၵ်ႇ ယၢင်းႁွၵ်ႇ။ မီးလၢၼ်သၢဝ် လုၵ်ႈယိင်းဢႃႈ လၢၼ်ယိင်းဢႃႈၼႆႉ။ ဢေႃႈ ၸိုဝ်ႈသင်ၶႃႈ။ ၼၢင်းၸၼ်ႁွမ်။ ဢူဝ်ႈ ၼႃႈႁၵ်ႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၼၢင်းၸၼ်ၼူၼ်း။ ဢေႃႈ ၼႆႉ ဢီႈမႄႈၶၢႆလီၼႆႉ ต้องนับแบบนี้เลยนะ ห้า หก เจ็ด แปด นะ ใส่เพิ่มเลย เดี๋ยวรอข้าวซอยน้อย ลงเฟซบุ๊กหน่อยแม่ กดไลค์กดแชร์พ่องเน้อ กดไลค์ปันพ่องเน้อ น่ารัก น่ารัก ไม้เนี่ย ธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะ กินข้าวแลมฟืนนี่
ฟืนแดง
ข้าวแลมฟืนเนาะ ภาษาไทยเปิ้นนี่ฮ้องข้าวแลม ตังนี้เปิ้นฮ้องหยัง
ข้าวฟืน ข้าวฟืนเนาะ
ข้าวฟืน อ๋อ
ฟืนขาวอะ
ฟืนขาว
ฟืนถั่วดินก็ฟืนซออะ
ข้าวฟืนซอ
ใส่หน่อยอะ
ข้าวฟืนซอนี่ข้าวฟืนโถเนี่ย
ไปถึงเมืองไทย เมืองนอก เมืองนา
ไปถึงเมืองนอกเมืองนาเนอะ ลูกหลานก็เลยหันเนอะ
ใช่ค่ะ
ลูกหลานเนอะ
อันนี้เอา
สวยงามนะคะ นี่ดูฝนตกข้างหน้า โอ้โห งามหลาย แวะญาติ แวะญาติ ญาติตรงไหน บ้านไหน ตอนนี้เราอยู่บ้านอะไรนี่เนาะ นี่ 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 เราจะดูป้ายตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นอย่างนี้ วันปก วันปอกเนี่ย วันปอง วันปอง หมู่บ้านวันปองแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เราทำบุญที่วัดราชฐานหลวงปู่คง แล้วก็แวะมายังฮกนะคะ มากินข้าวแลงฟืน แล้วก็ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกมารับลมชมวิวบรรยากาศนะคะ เนี่ย หวานกล้าแล้วด้วย ผ่านมาสักระยะหนึ่งนะคะ เราก็มาถึงหมู่บ้านอะไรนะคะ บ้านนี้อย่างนอ บ้านกุ้งโมงนะคะ บ้านเรือนใหญ่โตแล้วก็ยังมีบ้านช่องที่เป็นหลังคาดินขอ ผนังไม้ไผ่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม้นะคะ นี่ก็หมู่บ้าน ตอนนี้เรากำลังจะไปสถานที่ อุ้ย ที่สวยงามนะคะ ก็เส้นทางก็ประมาณนี้ รั้วก็ยังเป็นรั้วไม้ไผ่นะคะ โอ้โห เส้นทางค่อนข้างที่แบบว่าลูกรังมาก อุ้ย มีน้ำบ่อด้วย โอ้ โอ้ อุ้ย หมู่บ้านที่แบบ สวย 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 นี่หมู่บ้านนี้เข้ามาในซอยลึกแล้วก็ชนบทนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดู อากาศดีมาก อุ้ย มีน้ำคลองไหลผ่านนะเจ้า อู้ น้ำใสเนาะ อุ้ย สวยอ่ะ น้องวัว นี่ โอ้ น้ำใสอ่ะ น้ำใส โอ้ย ถึงแล้วก่อ ยังบ่ถึง สถานที่เราที่เราจะไปก็เส้นทางประมาณนี้ โอ้โห ดูน้ำ มีป๋าซ้ำ โอ้ อากาศดีอ่ะ อุ้ย ทางไปจังซี่เลยนี่เนาะ โอ้ my god โอ้โห อุ้ย มอเตอร์ไซค์
ก็นี่ถ่ายเดี๋ยวปุ้นมอเตอร์ไซค์มีตั้งนั้น
โอ้ยคนโอ้ย โอ้ยบายบา
เขาสมัคร
ย ไปสุงค่ะโอ้ยคุณป้าบายบายด้วย
สมหน้าสมหน้าเนี่ย
สมหน้าสมหน้า
ซ้อมหน้าค่ะ
ยกมือไหนเขากันเลย
บายบา ยโอ้
ตั้งแค่
แหลมแหลมสวยเนาะ
เออ
กันหนู
ยาวไว้ไว้นะยาวไว้ไว้
โอ้กามา
วิกามา รถสนทาง
รถสวนทางนั่นแหละมันจะมาได้อย่างใด
จังสีนะ
เนาะ
มือล่ะเที่ยวที่เนี่ยมือ
เออโอ
เที่ยวที่เนี่ย้มือ
ตรงนี้จะมีสามแยกนะคะตรงนี้ อ๋อ
ไอ้ที่จริงเราต้องมาที่เนี่ยเนาะ
มันลัดตังโป่งนะมันมาตั้งเงินมาไกลบ่ถึงดึงไกลเนี่ย
เห็นว่านั่นน่ะ
มาเห็น
ไม่เห็น
คือแบบโอ้ยเราถึงแล้วนี่
เอามาเห็น
มาอ้อมไงเนี่ย
โอ้ยดูดิก้อนหินอยู่ในนาแล้วทำนาจังสี่แล้วนี่วันนี้เอาเครื่องไถเขาจังสี่แล้วนี่นะ <laughs> จังสี่จังสี่มาตลอด
เรากลับไป
โอ้ยเพื่อนเพื่อน
ลางนอนตั้งแต่นอนกับตายมันที่นี่น่ะไปในหูกุ้งบงนั่นเลยน่ะ
โอ้ยบายบายโอ้ยมองหน้า เพื่อนเพื่อนเอารถต้นไม้หินนี่ใหญ่ๆเนี่ย โนเป็นที่จืดไถนาเนี่ย อ๋อยกมาหินไข่อะ
เดี๋ยวเขามาตามไปที่เก่าคุณเราเฮ็ดนายาวบ่
โอ้ฮังลีเนาะ เดี๋ยวเรากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะไถนายังไง นี่นี่นี่เราจะเห็นละ โอ้โหสวยมากเลยเนาะนาขั้นบันไดอะ เนี่ยไอ้ที่มันไม่มีก้อนหินก็ทำได้นะคะ นี่อ๋อยากไหมคะ <laughs> โอ้ยที่นี่ไม่มีก้อนหินโอ้ได้น้ำดีสบายมาก อ๋อนี่ก้าเขา จะวางก้าแล้วด้วยดูดิ
ได้เนาะ
ปีกี่ไหนเนี่ย
โอ้โห
เอาหยอดแย่มันทิ้งให้นะ
คือแบบคนอื่นเขามาเที่ยวที่นี่เยอะมากเลย รถสวนทาง
ว่าง
โอ้โหเขาก็ไปเที่ยวมาแล้ว
ตั้งเลยมาอีบันดีแป้งแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาขุดเอาอย่างนี้ไงโอ้โหสวยมากเลยโอ้ โอ้ฮังลีนะ
ลีนาวิวสวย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 วิว
วิวสวยมา ก
เขียวเลยจ้ะ
เนาะ หินเนี่ยเป็น แป้งจำได้ว่าตอนไปเที่ยวที่ปูตาโออะหินแบบเนี้ยมันจะเป็นหินเขียวไงที่เขาเรียกอะไรนั่นอะ ไลมากับหมู่บ้านอะ แบบนี้เลยเหมือนเป๊ะเลยเอาน้อง
อารมณ์แกเขาตัวนึงนู้นทางเขาเกี่ยวกันนะหนังเขารักนู้น
บ๊ายบา ย สวยจังเลยดูหินมันอะคือแบบเหมือนอุ้ยแม่อุ้ยต้องขุดอย่างนี้เหรอบ๊ายบาย โอ้ มันเหมือนสถานที่ที่ปูตาโอนแลบแป๊บเลยอ่ะ คือแบบที่นู่นมันจะเป็นหินเขียวใช่ป่ะแต่อันนี้มันจะเป็นหินแบบนี้นะคะ โอ้โห อุ้ยจะถึงแล้วนี่ไงที่เราจะไปนู่นนะคะ ก็สถานที่แห่งใหม่ที่เรายังไม่เคยมาคนอื่นอาจจะเคยมาบ้างแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วเอ้ยสวยมากเอ้ยขนาดฝนตกยังมีคนมาเลยอ่ะมันเป็นซุ้มเป็นซุ้มแล้วก็มีธงอะไรเนี่ย อากาตาสตรอเบอรี่เฮ้ย ไร่สตรอเบอรี่หรอ เฮ้ยเพียงที่จอดรถ ดูแม่น้ำไหลผ่านเสียงแม่น้ำนะคะ แต่เขาจะเรียกว่าที่นี่กัดไทยนะคะ มีชิงช้าด้วยนั่น โอ้โหซุ้มก็จะเป็นซุ้มยักษ์ค่ะ โอ้ยต้องเป็นรถใหญ่เท่านั้นนะคะที่มาได้เนี่ยโอ้โหดูโอ้โหวิวนี่สุดยอดมาก โอ้ยเดี๋ยวจอดรถดีๆก่อนนะครับ สวัสดีค่ะโอเคทักทายเป็นทางการก่อนนะคะหลังจากที่วันนี้นะคะก็ไปทำบุญที่วัดราชฐานหลวงหกคงแล้วก็มาแวะกินข้าวแลงฟืนข้างทางนะคะที่หมู่บ้านยางฮกนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เลยมาถึงที่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะก็ถามพนักงานที่นี่นะคะ ก็
不错不错。
<laughs> หลุดสมาธิเลยนะคะก็คือแบบสถานที่เนี้ยตั้งมาแต่สร้างมาจ่าบิล่ะ
呀，
เตียลิสร้างมาจ่าบิล่ะ
在边边，等你，
จ่าเพื่ออมจ่าดิ
พุยนะ
เพื่อ那拉做，等你做西边，不话少啊，
เศร้านะตันนี่จอพุยนะนาลาจอ
嗯嗯。
อ๋อคือแบบสร้างนี้มาประมาณปีกว่าแต่ว่าเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามารับชมเนี่ยประมาณ2 เดือนกว่านะคะก็เจ้าของก็เป็นพี่น้องอาคานะคะอันนั้นไม่เป็นลูกเขาเลย
มีมะ
มีมานะคะโอ้โหมีหลายสาขามากมีถึงยันถึงสิงคโปร์วุ้นโน่นเลยนะคะแล้วก็มีทั้งที่ย่างกุ้งมีหลายหลายที่เลยนะคะก็น้องที่นี่บอก
เห็น
ดูดสมาธิอีกแล้วนะคะ ก็คือแบบน้องที่นี่เขาจะแบบ
啊，
มีที่จอดรถแล้วก็มีทั้งหลายๆที่ให้ท่องเที่ยวแต่ว่าตอนนี้เรามาถึงเนี่ยฝนตกนะคะโอเคเดี๋ยวถ้าฝนหยุดยังไงแล้วจะพาชมอีกทีหนึ่งนะคะ มากันหลายคนนะครับ พ้องมาแล้ว นู่น
ว้ายฝนเยอะ
อยู่ท่าวิ่งท่าวิ่ง ตั้งแดด
โอ้ย
ตากฝนตากแดด
ฝนบ่อยไม่กลัวฝนนะ
ไม่กลัวฝนคือแบบ
โอ้ยย้ำฝนหมดแล้วแน่
นี่พ้องเมื่อกี้เขาบอกว่าก่อนที่เราจะมาเนี่ย
อะไร
มีรถมอเตอร์ไซค์2 คันฝนตกแรงจนล้มเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ถนนยากอยู่นะ
โอ้ยเลี้ยงถูกเปือนสักอย่างโลกไหม
เอ็นดูเปินเนาะ อากาศต้านะคะแบบสถานที่เขาจะพิมพ์จะเขียนไว้ว่าอากาตาสตรอเบอรี่นะแม่
เอ้า ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ถ่ายคลิปอยู่นะคะ
เอาอีก เอาอีก
เอาอีก เอาอีก เอาอีก เอาอะไร เดี๋ยว เดี๋ยว กะท่ายเหรอ อยู่อำเภอกะท่ายนะคะ กะทายนะครับ
อำเภอกะทาย
เขาจะสร้างไว้เป็นยักษ์คาแล้วก็ไม้ไผ่นะครับ
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ สัมภาษณ์
ค่ะ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ว่าอีหยังต่อเนาะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
จะไปนั่งชิงช้าก็เชิญเลยจ้า คือแบบถ้าเป็นลักษณะประมาณเนี้ย จำได้มันจะแบบมีที่ดอยผาหมีแบบเหมือนแบบเขาชอบอยู่แล้วอะเนาะ
ยำกะจึงนะ
สาวสาว สาวสาว น้องนางเป็นสาวตี้ไหนอะ
พอถ้าขี่มัน
มาขี่มา
มันปั่นกับปั่นมา มันตาเดียว
มือ อุ้ย ทางเดินเขาก็จะทำแบบไม้ไผ่ ไม่เสียวเนาะ ขึ้นไป มันแบบ เสน่ห์มันก็อยู่ตรงที่ก้อนหินที่มันวางตรงนานี่แหละ ชอบอะ มันคลาสสิกดีเนาะ เนาะ นี่ไงก้อนหินนี่ นี่ไงที่มันเป็นอย่างเงี้ย สวยจังเลย เดินแบบได้สบายมากอะ โอ้โห ดูที่จอดรถนะครับ ขึ้นอะไรอะ เธอไม่กลัวลื่นหรือไง ขึ้นสูงนะเธอ วิ ขึ้นสูงนะเนี่ย วิ แม่โก ใส่รองเท้าแบบนี้มาด้วยดู ซินโดริน่า รองเท้าซินโดริน่า วิ มันมือนะ มันลื่นนะเธอ อุ้ย แต่ก็สวยอยู่นะ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นอีกต่อ ขึ้นต่ออีก ขึ้นอีกต่อ ไม่ใช่ คือแบบถ้ามาแล้วไม่ถึงที่แบบว่าจุดที่สูงที่สุด คือแบบหมายถึงว่ามายังไม่ถึง ตรงเนี้ย อุ้ย สวยงามอาราม เอ้ย เขาไม่เก็บตังค์เนาะ
เขาเก็บ เก็บ
หรือว่าเก็บไม่เก็บไม่แน่ใจนะ เพราะมันคือแบบมีน้ำตกด้วยอะ
เป็นกลุ่มอะ เอาเป็นกลุ่ม
เซลฟี่ เซลฟี่มา one two three คือแบบวันนี้มาทำบุญก็เลยใส่ชุดไตมาแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ น้องเก่งพองแปลกมากจ้า วันนี้สีแดงแจ๊ดแจ๊ด
ปาวี ปาวี
ปาวี ใครสิถ่ายให้เฮาเนาะ เรามากันอยู่แค่เนี้ย ใครจะถ่ายให้เรา ต้องเอากล้องตั้งปะเนี่ย <laughs> วิวสวยมากดูดิ คือแบบมันเห็นอันนี้ด้วยอะดูดิ คือแบบช่วงที่เขา ดำนาแล้ว ให้สีมาถ่ายคือเห่าตัว โอ้โหดูดิ สวยมาก อันนี้ดูสาวๆใส่ชุดเหมือนกันถ่ายรูปอยู่นะคะเนี่ย ก็คือแบบได้บรรยากาศมาก ก็ได้ข้อมูลเพียงเล็กน้อยนะคะ แอบถามพนักงานน้องๆเขาที่เฝ้ารถอยู่เนาะ เนี่ยบรรยากาศสวยมาก เนี่ยบรรยากาศดีมากเวอร์เชียงตุงยินดีต้อนรับนะครับ ก็ตอนนี้คือแบบเป็นฤดูที่ทำนาแล้วก็ทำให้บ้านเมืองเนี่ยคือแบบมันเขียวขจีสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ย คือแบบมานั่งพักผ่อนรีแลกซ์แบบไฮไลท์มากเลยอะดูดิ สวยงาม อันนี้มันจะเป็นไฮไลท์มากเลยนะคะเนี่ยดู ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงที่อันนู่นดีกว่า อาจจะเป็นร้านอาหารเนาะ เพราะว่าไม่เคยมา เดี๋ยวไปสำรวจดูนะครับ คือแบบจะมีน้ำตกเพียงเล็กน้อยนะคะ เนี่ยคือแบบถ้าแดดร้อนนี่คือแบบลงไปเล่นได้เนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวเยอะมากเลย เขาจะทำเป็นซุ้มนะคะเป็นซุ้มเป็นซุ้มอย่างเงี้ย ดู บรรยากาศดีมากเวอร์นะครับ อันนี้มันจะเป็นอ่างเก็บน้ำ อยู่ไว้ตรงนี้ หนูเธอจะไปไหน น้องบอกจะไปสั่งอาหารนะคะ จะเอาอะไรที่มันถูกที่สุดอะน้องบอก ไป สาวๆมาสั่งอาหาร ได้เอียงพอง ถ่ายอะไรเหรอคะ ยายรู้ยังล่ะแต่ผมวิดีโอ <laughs> หนูจะเอาอะไร ขออนุญาตเขาถามว่าถ่ายได้ไหมนะคะ ก็บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้เนาะเอาอย่างโอ้ยเป็นราคาไทยนะคะ40 บาทชาเขียว โกโก้นะคะ
บาท မဟုတ်50ဘတ်
อ๋อ50 บาทอุ้ย พูดไทยได้ไหมคะขอแนะนำตัวหน่อย โอ้โหแนะนำ ไม่สวัสดีค่ะ
မင်္ဂလာပါ
โอ้ยมิงกลาบะ
สวัสดีค่ะแมว
สวัสดีค่ะ อันนี้จะออก Facebook แล้วก็ YouTube นะ
ဒါကြတော့အသီးဖျော်ရည်တွေ နော်
เอาอาติค่ะอาติเพียวเย
အသီးဖျော် ရည်တွေလည်း ရတယ်ပြီးတော့ဒီဟာတွေကကျတော့ဒီကတော့တာချီလိတ်မှာရောင်းတော့35ဘတ်ပေါ့နော် ဒီမှာတော့တာဒီမှာကျတော့ franchise လုပ်ထားရဆိုတော့လေ
อ๋อ อ๋อ
50ဘတ်နဲ့ရောင်း ပါတယ်
งั้นเสร็จบัตรในยาวท่าเด้
ဗမာလိုဆိုရင်25
นัสงาบัตร
မဟုတ်2500
นัทงายา
ဟုတ်တယ်
ทำงายามยาวล่ะ
1500ဘူးသေးရှိတယ်
เอาพูดดิ
ဟုတ်ကဲ့ခက်သေးရှိပါတယ်
ว้า
အော်1500
เขาแซวเขาแซวเอาค่ะ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ရှမ်းလိုပြောတတ်လား อ๋อ ပြောတတ်ဘူး ไม่พูดภาษาไทยไม่ได้นะ เอาภาษาไทยใหญ่ไม่ได้นะคะ วิดีโอนั้นใหญ่ไหมเนาะ โอเคป่ะ ขออนุญาตเขาถ่ายแล้ว เขาก็บอกว่าถ้าเป็นที่ท่าขี้เหล็กเขาก็จะเป็นราคาไทยนะคะ แต่ว่ามาถึงที่เชียงตุงก็จะเป็นราคาพม่าเนาะ หนูเอาอย่าง เมื่อกี้เขาก็แนะนำบอกว่ามีน้ำผลไม้ปั่นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำ สาวๆของเรา อันนี้คือจะเป็นในร้านนะคะ เอาอย่าง เอาอย่าง หนูเอาอย่าง ชาเขียว ใส่มุกด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวๆของเราเนี่ย ก็อันนี้ประมาณในร้านประมาณนี้นะคะ น่ารักมากเลย ก็มีลูกค้าอยู่นะ นี่ประมาณนี้เย็นเลย น้องกิ่งพองมาแล้ว เอาอย่างต่อ เอาไต้หวัน เอาไต้หวัน ตะแควะ น้องเอาชาเขียวกะ ชาเขียวตะแควะ ตี้ พ้องเอาอะไรเธอ พนักงานที่นี่น่ารักมากนะคะ ก็เดี๋ยวสั่งอาหารแล้วเรามาดูราคากันนะคะ จัดไว้ได้น่ารักมาก สวย สวย <laughs> สวย ကျေးဇူးတင်ပါတယ် สวัสดีครับ ไปแล้ว เขาจะพูดภาษาไทยไม่ได้นะเนี่ย โอ้ย หนู ของหนูแล้ว ก่อนจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ปรับปรุง โอเค สวยงาม อาจจะมีเพลง แต่ว่าอาจจะปิดเป็นบางช่วงเนาะ เพราะว่าเพลงมาแล้วนะคะ สวยมาก